และมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ช่วงนี้เราไปชมกันต่อดีกว่าว่า พระเครื่องของวัดปราสาทบุญญาวาสในรุ่นพ.ศ. 2506 นั้นยังมีอะไรกันอีกบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ
พิมพ์จันลอยพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ที่นิยมสร้างปี 06 ของวัดปราสาทบุญญาวาสสร้างปี 06 แล้วก็หลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก พิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก เนื้อก็มีเนื้อขาวเนื้อเทาเนื้อดำ
ตำหนิพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนี่ดูยังไงครับ
พระจะไม่เท่ากันครับ
แล้วมีตำหนิไหมว่าของแท้ของอะไร
ของแท้ต้องดูพิมพ์ให้แม่นดูเนื้อให้แม่น ครับเพราะว่าของเก๊มันจะไม่เหมือนเนื้อหาจะไม่เหมือนไม่ถึงยุค ถ้าของแท้ มูลสารดูมูลสารแล้วดูพิมพ์ ดูเนื้อเป็นหลัก ลักษณะ จะมีโค้ดสามง่ามอยู่ด้านข้าง ข้างบัวด้านหลัง จะมีสามง่ามอยู่ตอกอยู่ ด้านหลัง มีโค้ดตอกอยู่สามง่ามด้านหลัง จะมีสองพิมพ์พิมพ์หน้าใหญ่กับหน้าเล็ก สามง่ามเหรียญสองหน้าลงหน้าปกข้างหน้าหลวงปู่ทวดเป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่ สร้างปี06ด้านหลัง จะเป็นสมเด็จพุทธจันโตเป็นเหรียญสองหน้า เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่ ที่นิยมของวัดปราสาท แล้วรองลงมา เป็นเหรียญสมเด็จพุทธจันโตวัดปราสาทหน้าเดียวข้างหลังจะเป็นยันใบพัด เขียนว่าวัดปราสาทบุญญาวาส สร้างปี06เช่นเดียวกัน อันนี้พิมพ์หลวงพ่อจง เป็นเหรียญเสมามีอยู่สองบล็อก ที่มีอยู่สองบล็อกนี่บล็อกนิยมคือบล็อกสายฝน จะมีเส้นขนแมววิ่งที่พื้นเหรียญ เส้นขนแมววิ่งที่พื้นเหรียญเขาเรียกบล็อกสายฝนเป็นบล็อกนิยม จะมีอยู่สองบล็อก สร้างปี06อันนี้ พิมพ์ศิวลี
หยิบขึ้นมาหน่อยครับ
สร้างปี06อันนี้เนื้อดำ ศิวลีสร้างปี06เนื้อดำ อันนี้ศิวลีเนื้อขาวที่เป็นเนื้อนิยมสุดของวัดปราสาทพิมพ์เนื้อขาว สร้างปี06อันนี้ พิมพ์สมเด็จโต เนื้อดำ เนื้อขาว สร้างปี06มีทั้งหมด4เนื้อ เนื้อขาวเนื้อดำเนื้อเทาเนื้อชมพูพิมพ์สมเด็จโตสร้างปี06มีอยู่2บล็อก บล็อกหน้ายาวกับบล็อกหน้ากลม จะมี2บล็อก สังกระจาย สังกระจาย มีเนื้อเขียวก้านมะลิ มีทั้งหมด4เนื้อ มีเนื้อเขียวก้านมะลิ มีเนื้อเทาเนื้อดำ เนื้อขาว มีทั้งหมด4เนื้อ สังกระจาย มีทั้งหมด3พิมพ์พิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก มีอยู่3พิมพ์สังกระจายอันนี้พิมพ์อาเปเช่ เนื้อจมพูเขาเรียกกันเนื้อสบู่เลือด เนื้อสบู่เลือดอาเปเช่พิมพ์เล็ก สร้างปี06
ขอย้อนถามนิดนึงว่าทำไมพี่ปุกถึง มาเล่นพระสายวัดปราสาทนะครับ
ผมเป็นคนพื้นที่ อยู่บ้านอยู่ใกล้วัด แล้วก็ เห็นวิธีใหญ่ มี องค์สมเด็จบางขุนพรหม มีว่านผสม มูลสาร มีแร่กากยายักษ์ผสม ก็เลย พระท้องที่บ้านเรา อยากอนุรักษ์ไว้ ก็ รักมูลสารแล้วก็เนื้อหาดูแล้วซึ่ง มีผงสมเด็จเป็นก้อนๆเนื้อหาซึ่งแล้วมีเนื้อว่าน มีแร่กากยักษ์ผสมอยู่ในเนื้อมวลสารดูแล้วซึ้งถึง วิธีใหญ่ที่ชอบ
อืม
มากันวิธีใหญ่
แล้วพี่เล่นพระของวัดปราสาทนี่มานานขนาดไหนแล้ว
ก็45 ปีเล่นก็อายุ20ตอนนี้65ครับ
ก็พูดได้ว่ารู้ทุกรุ่นเลย
รู้ทุกรุ่นเลย
ดูได้ทุกรุ่น
ครับรู้ทุกรุ่นเลยครับและมีนามบัตรว่า เก๊คืนตัง
แกคืนตังค์
ครับ
แล้ว แล้วของพี่นี่มีเปิดแผงพระอยู่ที่ไหนบ้างไหมครับ
ผมก็เปิดอยู่ที่นี่แล้วงานประกวดก็ไปอยู่ที่พันทิพย์ มาสี่ย่าน สี่แยกไฟแดง มาสี่แยกไฟแดงเห็นโรงจำนำ เข้าซอยติดกับร้านรถหมูต้ม เดินมา59ถึงร้านผมอยู่ซ้ายมือ
อืม
หน้าตลาดสี่ย่าน
อ่าพูดได้
ครับ
พูดได้ว่าถ้าใครอยากหาพระ วัดปราสาทนี่มาที่นี่เลย
ว่าศาสตร์ ว่ามหาปกสีย่าน
อาปุกศรียานมีแน่นอนทุกรุ่น
แน่นอนทุกรุ่น
โอเค
ครับนั่งสัปดาห์การันตีตลอดชีวิตครับ
การันตีให้ด้วย อืม
มาได้เพราะร้านประจำ เราเก่าแก่แล้วเพราะเราอยู่มา45 ปี ครับเล่นมาตั้งอายุ20ตอนนี้65ครับแล้วไปงานประกวดประจำอยู่หน้าที่ เวทีประกวดพระ ที่พันทิพย์ประจำ ครับร้านอยู่สี่ย่านเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ มาหาได้
และวันนี้เปิดตำนานพระเครื่องคนเมือง ต้องกราบขอขอบคุณ คุณสมศักดิ์ผันใจผ่อง ที่ให้เกียรติมาแนะนำความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องในสายของวัดปราสาทบุญญาวาสกันนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว เปิดตำนานพระเครื่องคนเมืองต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ